การ์ตูนบุญรักษาตอนที่ หนึ่งจุดสอง ตอนเณรบุญกับจิ๊กโก๋รายงานตัวครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ ครั้งที่แล้วจำได้ไหมเอ่ยว่าเณรบุญเจอกับเด็กอ้วนตาโหลคนหนึ่งเข้า มาดูกันต่อสิคะ ว่าเด็กคนนั้นคือใครกันแน่
เณรมาบวชช่วงปิดเทอมนี้พ่อก็หวังว่าเณรจะช่วยหลวงพ่อสุขท่านได้บ้างนะ
เป็นความตั้งใจอยู่แล้วครับโยมพ่อด้วยความสามารถของลูกรับรองว่าวัดนี้โด่งดังแน่นอนครับ
เก่งจริงๆลูกแม่สมแล้วที่แม่เลี้ยงดูมาอย่างดีมามามาถ่ายรูปกันหน่อยเร็วมา
แหม เก่งจริงๆแหละค่ะวางตัวเหมือนกับเณรที่ถูกสั่งสอนมาอย่างดีเชียวนะคะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะเขาฉลาดนะคะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแหละ
<laughs> ดูลูกชายฉันสิคะกว่าจะเอาตัวมาวัดได้อุ้ยดื้อเหลือเกินเล่นเอาหมดแรงเชียวแหละ
โอ้แล้วไหนล่ะคะลูกชายคุณน่ะ
เพิ่งจับตัวได้เมื่อกี้นี้แหละค่ะตอนนี้คงโดนหลวงพ่อสุขปลงผมให้อยู่ด้านล่างกุฏิแน่
เอาผมแก๊บคืนมา
หยุดร้องไห้ได้แล้ว ตอนนี้เราเป็นเณรแล้วนะสำรวมหน่อยสิ เอาละเอาละอย่าไปเอ็ดเด็กมันเลยโยม สมัยอาตมาเป็นเด็กก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยววันสองวันคงจะดีขึ้น พยายามเข้าใจจิตใจผู้อื่นและดี เออ สุขใจจริงหนอ ครับหลวงพ่อ
ถ้าผมมันยาวไม่ทันเปิดเทอมเพื่อนๆจะแซวแก๊ปแน่เลยอะแม่
อืม ห้ามให้ท้ายลูกนะแม่
อุ๊ยเดี๋ยวก็ชินนะลูกอย่าร้องเลยไว้แม่จะซื้อขนมมาถวายบ่อยๆนะ
เออสีกา น้อยบอกว่าที่พาลูกมาบวชเพราะอยากให้ลูกได้ศึกษาพระธรรมไงล่ะ ยังไม่ทันไรก็จะทำผิดศีลเณรซะแล้ว
โอ้ขอประทานโทษเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อืม
นายจะร้องไห้ไปทำไมทำแบบนี้พ่อแม่ก็เป็นห่วงอะสิ
แล้วนายเป็นใครมาสั่งสอนฉันทำไม
อย่าชวนคนอื่นทะเลาะสิลูก อืม ท่าทางจะเข้ากันได้ดีนะเณรทั้งสอง
หลวงพ่อครับผมกวาดลานวัดเสร็จแล้วครับ
อ้าว มาพอดีเลยนะเณรบุญ มาพาเพื่อนใหม่ไปเดินชมรอบวัดหน่อยสิไป
เออ เพื่อนใหม่เหรอครับ
ดูท่าทางเณรมือใหม่สองคนนี้จะไม่ค่อยเป็นมิตรเอาซะเลยนะคะเนี่ย และแบบนี้เณรบุญของเราจะรับมือยังไงกันดีล่ะคะ แต่ตอนนี้ไปพบกับมุมทบทวนธรรมกับเณรบุญกันก่อนค่ะ
เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่าในตอนที่แล้วคุณลุงพูดเตือนผมไม่ให้มุสา มุสาคืออะไร มุสาเป็นภาษาสันสกฤตแปลว่าโกหก เพราะฉะนั้นคำพูดของคุณลุงก็หมายถึงห้ามไม่ให้ผมโกหกนั่นเอง การโกหกมันไม่ดีจริงๆนะครับ และพบกันใหม่ บุญรักษานะครับ